สองร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับเริ่มแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ สิบสามเท่านั้นก็มีระยะเวลานะครับหรือว่าผ้านี้ก็คือเป็นทางด้านยังโอมนะครับเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเซตมังสีโชนะครับก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะก็จะประมาณนี้ใครที่มี ก่อนที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามทั้งสามช่องนี้นะครับกดติดตามเสร็จคอมเมนต์ UID เลยนะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดและอุปกรณ์ gaming gear รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone dot in dot th ไม่โกงไม่เก็ตแน่นอน ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับนะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะอยู่ผมนะครับนะกับรายการ God Gamer เซกเดเช่นเคยเลยนะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับนะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลย แล้วก็สำหรับนี้นะครับแจกบัตรแกหน้านะครับนะจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับใครใส่เร็วได้เร็วเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับบัตรไกหน้านี้ก็จะเป็นบัตรไกหน้านะครับนะที่สามารถใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับนะใครได้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมนะใครอยากได้นะครับนะเป็นทางด้านนะครับนะทางด้านคาตานะแบบฟรีๆนะครับนะที่ผมถืออยู่อย่างนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ UID ไว้นะครับผมนะแล้วก็ใครที่อยากได้ก็คือทำตามกติกากดไลค์กดแชร์ก็คือถามว่ากติกาอยู่ไหนก็คือกติกาแรกนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสองคือเมน UID เมน Facebook ไม่ได้ผลนะครับสามคือก็คือเข้าร่วมกลุ่มตารางคิวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ God Gamer C นะครับนะลุ้นรางวัลมากกว่า หนึ่งพัน เออ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับแล้วก็กติกาที่สี่คือเอ่อดูคลิปนี้ให้จบนะครับกติกาที่ห้าคือกดติดตามเฟซผมหรือว่าทัก Facebook ผมมาก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะแนะนำกิจกรรมกันเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมของกิจกรรมนี้เลย โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมวีรบุรุษนะครับนะสุดท้ายอันนี้เป็นกิจกรรมตำนานนะครับเข้าชาร์จไอเทมนะครับนะกับแฟชั่นใหม่นะครับนะเริ่มแต่วันที่ห้ามิถุนายนนะครับจนถึงวันที่เอ่อสิบเอ็ดมิถุนายนเลยนะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับก็คือใครอยากดูไฮไลท์แบบเออในคอมอะไรประมาณนี้สามารถบอกผมนะได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะอัดให้ทุกคนดูนะครับก็คือตอนนี้ผมก็ฝึกพอสมควรได้แล้วก็คือยิงแบบห้าตัวยิงหัวทั้งนั้นเลยก็ได้อยู่นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือใครอยากดูไฮไลท์อะไรประมาณนี้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมวีรบุรุษนัดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบได้แน่นอนก็คือแบบยิงครั้งละห้าสิบ diamond ก็คือยิงหกนัดก็คือการันตีนะครับครั้งที่หกก็คือจะได้ของ เอ่อของ rare มาของ rare มาอันหนึ่งก็คือส่วนท่อนของรางวัลมหาใหญ่อันนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลใหญ่อันนี้ไม่ใช่รางวัลมหาใหญ่สิรางวัลมหาใหญ่คือได้ทั้งยกเซตนะครับแต่ที่แน่คือเราสุ่มทั้งหกครั้งเนี่ยคือยิงนัดที่หกเนี่ยก็คือเราจะได้รางวัลใหญ่มาหนึ่งชิ้นก็เช่นเช่นหน้ากากเช่นหัวเช่นเสื้อเช่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือประมาณนี้เลยสำหรับเอ่อวีรบุรุษนัดสุดท้ายเป็นกิจกรรมที่แบบได้แน่นอนก็คือเป็นเซตที่ rare ก็คือยังไม่เปิดขายอะไรทั้งสิ้นก็คือมาเป็นกิจกรรมนี้นะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมแรกกันเลยนะครับก็ในอนาคตก็คือไม่แน่นะครับสักกิจกรรมนี้ว่าเป็นของ rare หรือเปล่านะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับเออเป็นด้าน เซตนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทั้งสาม channel ที่ผมบอกด้วยนะครับกดติดตามเสร็จคอมเมนต์ UID นะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้นะครับเช่นนะครับไม่มีตังเติมหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคอมเมนต์เสร็จนะครับอย่าลืมทำรายการใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ที่ผมบอกไปด้วยนะครับจากกิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรม ซี วี ซี Rank นะครับนะเป็นทางด้าน Golden R นะครับนะก็จะเป็นกิจกรรมของอ่าเป็นด้านปืนนะครับนะ Desert Eagle นะครับนะก็จะเป็น skin นะครับนะก็คือเราลงเล่นนะครับใน สี่สี่ rank นะครับนะก็คือเป็นซีซั่นที่หนึ่งก็คือซีซั่นที่แล้วตอนนี้คือซีซั่นที่สองก็คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็คือซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเราเอ่อโกสามขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้รับฟรีในด้านเอ่อเป็นปืนเอ่อ the the Golden เอ่ออะไรเนี่ย The Golden Angle นะครับแล้วก็จะเป็นปืนของเอ่อ Desert นะครับแล้วก็เป็น skin สีทองแบบเท่ๆไปเลยนะครับนะส่วน StatTrak ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมี StatTrak หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมโกโกหนึ่งนะครับตอนซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็คือผมสูงสุดที่โกหนึ่งแต่ตอนเนี้ยผม Silver อยู่นะครับแต่ไม่รู้ซีซั่นนี้นะครับว่ามันจะเป็นเอ่ออะไรนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เอ่อ Silver นะครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับเพราะว่าเออผมลงเล่นแบบวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะส่วน rank เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ของก็คืออยู่ค้างเนี่ยนานมากนะครับสำหรับเออเป็นด้าน เอ่อเป็นทางด้าน Heroic อันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสลับเป็นทางด้าน Heroic นะครับแต้มสามพันหกนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับสลับผมนะแล้วก็นะครับสลับคลิปวันนี้นะครับไปแนะนำกิจกรรมต่อกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับเป็นกิจกรรมของกิจกรรมนะครับแลกเหรียญแฟชั่นอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมบิซ่าทาร่มร้อนนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของเป็นเหรียญแฟชั่นนะครับนำมาแลกเป็นด้านเอ่อเซตนะครับ original นะครับนะหรือว่าเซต summer นะครับนะก็เป็นเซตนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นด้านเอ่อหนึ่งร้อยโทเค็นเหรียญแฟชั่นนะครับนะสามารถมาแลกเป็นด้านเซต sweet summer แล้วก็สลับแปดสิบขั้นนะครับสามารถมาแลกเป็นด้านเซต summer แล้วก็ห้าสิบโทเค็นนะครับสามารถไปแลกนะครับนะเป็นทางด้านชุดพิเจตแล้วก็เป็นทางด้านห้าสิบนะครับเหรียญแฟชั่นก็คือโทเค็นเนี่ยก็คือแลกหัวเป็นด้านฮาร์ซูบอยแล้วก็ยี่สิบโทเค็นเนี่ยสามารถแลกหัวเป็นทางด้านผมนักเก็ตนะครับแล้วก็ยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นเอ่อทางด้านหัวทองนะครับเจโปแล้วก็นี่จะเป็นพี่แจ๊สเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญแฟชั่นก็คือเป็นเหรียญโทเค็นยี่สิบ อันก็คือสามารถได้เป็น skin เอ่อสไนชิบะนะครับแล้วก็จะเป็น skin ของสัตว์เลี้ยงนะครับคู่หูอันนี้ก็จะเป็น ห้า อันเหรียญแฟชั่น สอง อันอะไรประมาณนี้ก็คือจะแลกเป็นพวกเอ่อชิ้นส่วนความทรงจำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เอ่อหนึ่งอันเนี่ยสามารถแลกเป็นด้านเอ่อตั๋วสัมภาระตั๋วตรวจจับอะไรประมาณนี้นะครับกองไฟอะไรประมาณนี้และ airdrop อะไรประมาณนี้แล้วก็แผนที่สมบัตินะครับแล้วก็สกิจกรรมถัดไปก็เดี๋ยวผมก็ไปดูกิจกรรมสายฟรีกันเลยสกิจกรรมสายฟรีอันแรกเป็นกิจกรรมของฮอกก็เอออะไรเนี่ย Hotspot on the Beach นะครับโอเคนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คือลงเล่นนะครับเพื่อรับเป็นร้านเซตต่างๆนะครับผมนะก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีก็คือรางวัลด้านบนเนี่ยก็คือสามารถได้รับทุกวันนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมที่ login ลงเล่นนะครับตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยก็สามารถลงเล่นนะครับรับเป็นในด้านห่วงยางสีเขียวได้แล้วก็สลับ login นะครับสีสีชมพูกับสีฟ้านี่ก็จะเป็นด้าน login นะครับนะสามารถมาแลกเป็นด้านห่วงยางนะครับสีชมพูสีฟ้านะครับเริ่มแต่วันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบห้านะครับเราก็สามารถมาแลกเป็นด้านเซตต่างๆกันได้เลยนะครับนะเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่สายฟรีนะครับนะอย่าลืมมาแลกเออมาแลกกันนะครับนะก็คือกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบหกนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับนะระบำชาวเกาะอันนี้เป็นกิจกรรมเออลง login นะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับนะก็สำหรับ login สามวันนะครับได้เป็นด้านเออเซตคลายร้อนหรือว่าเป็นด้านเออที่วางตาม map นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะก็คือเป็นที่รอ map นะครับแล้วก็จะเออวางได้นะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับ login ห้าวันได้เป็นด้านระเบิดสับปะรดนะครับนะอะไรเนี่ย กาลีน่าดีนะครับกาลีน่าดีอะไรเนี่ย Pineapple Fish นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ login เจ็ดวันก็ได้เป็นทางด้านเอออันนี้ก็คือเจ็ดเออเจ็ดวันก็คือจะได้สามอันสลับเออเป็นด้านที่วางนะครับแล้วก็สลับ login เก้าวันนะครับเราสามารถได้เป็นด้านกาลินอะไรเนี่ยกาลีน่าดีนะครับแล้วก็ Pineapple Flip นะครับก็คือถาวรแล้วก็สำหรับ login วันแรกก็จะได้ไปทางด้านสามวันนะครับสำหรับกาลีน่าดี Pineapple Flip นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับกิจกรรมอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับใครนะครับนะที่อยากจะได้นะครับสำหรับเป็นทางด้านเสื้อนะครับนะก็จะเป็นเสื้อใน Free Fire Official นะครับนะก็เป็นเสื้อที่เอ่อลิขสิทธิ์แท้จาก Garena เลยนะครับนะก็คือเป็นเซ็ตเอ่อเสื้อที่เราสามารถใส่ได้ตามชีวิตประจำวันก็คือเอ่อเดี๋ยวก็ใครสนใจก็คือสามารถเข้ามากิจกรรมตรงนี้แล้วก็เข้าไปได้นะครับกิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเริ่มตั้งแต่วันที่หกนะครับจนถึงวันที่สิบสองก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้สำหรับเสื้อนะครับ Garena Free Fire นะครับนะ โอเคแล้วก็กิจกรรมถัดไปนะครับผมเห็นเหมือนว่ามาเออน่าจะมีสำหรับกิจกรรมเอออะไรอะ เออตรงมังสือโฉนี้นะครับนะก็จะเป็นท่าหัวเออผ้าโพกหน้านะครับนะสุดคูลแล้วก็ใส่นะครับตามเออดีนะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีสไตล์เพียงแค่นะครับนะสองร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับเริ่มแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบสามเท่านั้นก็มีระยะเวลานะครับหรือว่าผ้านี้ก็คือเป็นทางด้าน ยังโอมนะครับเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเซตมังสีโชนะครับก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับนะก็จะประมาณนี้ใครที่มีส่วนลดก็สามารถลดไปได้สิบเพชรเลยนะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็สักคืนนี้นะครับมีแจกเพชรก็เหมือนเดิมเลยนะครับนะสำหรับเพชรนะครับ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับนะใครอยากได้นะครับทำตามเป็นการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งคอมเมนต์ UID บอก Facebook ไว้แล้วก็กดติดตามทั้งสาม channel ด้วยนะครับสำหรับเป็นด้าน หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับใครอยากได้นะครับนะทำตามกาไว้นะครับนะแล้วก็จะสุ่มแจกเลยจากคิโรนาใครที่ได้แบบแกนาก็สามารถบอกกันด้วยนะครับเดี๋ยวก็นะครับนะสำหรับคืนนี้นะครับใครที่อยากเข้า clan นะครับเป็นด้าน clan เอส เค นะครับเราก็จะเป็น clan นี้เลยนะครับใครอยากเข้านะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าอยากเข้า clan นะครับนะเออถ้าใครแบบอยากขอมาก็ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่า clan ตอนนี้สามสิบคนนะครับก็คือมีออกมีเข้าเรื่อยๆตามภาษา clan นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะไม่ค่อยออกกันแล้วเพราะว่าเออ clan คือมั่นคงกันมากก็คือตอนนี้ก็ผมรับเฉพาะ เอฟ ซี นะก็คือตอนนี้ถ้าใครจะเข้าแบบเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับผมก็จะคัดคนออกให้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเกณฑ์ยศ clan ก็ได้นะครับเนาะสำหรับเป็นพวกบัตรสร้างห้องบัตรสร้างห้องอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เป็นเอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเป็นด้านเอ่อสร้างห้องนะครับเป็นรอนทัวร์นาเมนต์ clan นะครับ โอเคนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายครับ